สวัสดีค่ะ พี่ชัยวัฒน์
สวัสดีครับโซเฟีย วันนี้มาถึงบ้านเลยนะครับ มีอะไรพิเศษหรือเปล่าครับ
อ๋อ หนูได้ดูคลิปพี่ชัยวัฒน์โพสต์ใน Facebook และ TikTok หนูจำได้ว่าพี่จะสอนวิธีคำนวณสูตรปุ๋ย หนูก็มาทวงสัญญา เพราะอยากให้เกษตรกรคำนวณสูตรปุ๋ยเป็น และผสมปุ๋ยใช้เองด้วยนะคะ
อ๋ออ๋อพี่นึกว่าเรื่องอะไร โซเฟียมีใจและความคิดตรงกับพี่ด้วยนะเนี่ย
ค่ะพี่อยากเพิ่มความรู้ทั้งหนูและเกษตรกร เพื่อให้ได้ใช้ปุ๋ยที่เต็มประสิทธิภาพ แต่ค่าใช้จ่ายน้อยลง ช่วยเพิ่มกำไรและลดต้นทุนด้วยนะคะ
โอ้โห ความคิดยอดเยี่ยมเลยนะครับ โอเค เราไปฟังกันเลย ร่วมท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะพี่
เริ่มต้นการคำนวณสูตรปุ๋ย เราต้องเตรียมวัตถุดิบก่อน และเราต้องรู้ให้ได้ว่าในวัตถุดิบมีสารอาหารอะไรบ้าง หากไม่ชัดเจน เราต้องส่งไปวิเคราะห์ก่อนนะครับ แต่วันนี้เราใช้วัตถุดิบจากแม่ปุ๋ยทั้ง 3 อย่าง 1. วัตถุดิบยูเรีย 4600 ท่านผู้ชมและโซเฟียต้องเข้าใจว่ายูเรียชื่อสามัญของวัตถุดิบ และรหัส 46 คือธาตุอาหารไนโตรเจน ที่นี่อยู่ในวัตถุดิบ 46% 2. วัตถุดิบไดแอมโมเนียมฟอสเฟตชื่อย่อ DAP คนไทยเรียกว่า DAP 18 460 DAP คือชื่อสามัญของวัตถุดิบ ส่วนรหัส 18 หมายความว่ามีธาตุอาหารไนโตรเจน 18%ส่วนรหัส 46 อยู่ตรงกลาง หมายความว่ามีธาตุอาหารฟอสฟอรัส 46% 3. วัตถุดิบกาลิม็อบ 0060 แต่คนไทยเรียกว่าม็อบ นี่คือชื่อสามัญของวัตถุดิบ ส่วนรหัส 60 หมายความว่ามีธาตุอาหารโพแทสเซียม 60%นั่นเองครับ โซเฟียและท่านผู้ชม ฟังทันไหมครับ
ค่ะพี่ หนูพอที่จะรู้จักวัตถุดิบทั้ง 3 ชนิดนี้มาบ้าง ขอให้พี่อธิบายต่อได้เลยค่ะ
โอเคครับ แต่ผมลืมไปว่ายังมีวัตถุดิบอีกชนิดที่สำคัญมาก เราจำเป็นต้องใช้โดยขาดไม่ได้ คือสารเติมเต็ม หรือบางคนเรียกว่าฟิลเลอร์ ในวัตถุดิบชนิดนี้ บางบริษัท ผลิตรวมธาตุอาหารรอง หรือธาตุอาหารเสริมมาด้วย บางคนก็ผลิตจากแร่ธาตุอื่น ๆ เช่น โดโลไมต์ แคลเซียม ยิปซัม และอื่น ๆ แล้วแต่พวกเขาจัดหามาได้ หรือแล้วแต่จุดประสงค์ของโรงงานผลิตครับ
ค่ะพี่ ถ้าเราไม่มีสารเติมเต็มหรือฟิลเลอร์ เราสามารถหาวัตถุดิบอื่นมาแทนได้ไหมคะ
ใช่ครับ เราสามารถใช้ดินแทนได้เลยครับ แต่เราจะต้องหมักดินกับยีสต์ก่อน เพื่อฆ่าเชื้อโรค และปรับ pH ดินไม่ให้เกิน 7%และไม่น้อยกว่า 5.5%เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้ดินมาเป็นสารเติมเต็มได้เลยนะครับ
โอ้โห คือเป็นเรื่องที่หนูคิดไม่ถึงเลยค่ะ
โอเค เราฟังกันต่อครับ ก่อนคำนวณสูตรปุ๋ย เราจะต้องจำคำบัญญัติให้ได้นะครับ คำบัญญัติที่ 1 ถ้าเราต้องการรู้สัดส่วน น้ำหนักวัตถุดิบ เพื่อนำมาผสมกัน เราจะต้องนำธาตุอาหารที่เราต้องการ มาตั้ง และคูณด้วยจำนวนที่เราต้องการผสม จากนั้นนำมาหารกับธาตุอาหารที่มีอยู่ในวัตถุดิบ ผลลัพธ์ที่ได้ คือน้ำหนักวัตถุดิบที่เราต้องนำมาผสมกันนั่นเองครับคำบัญญัติที่ 2 ถ้าเราต้องการรู้ธาตุอาหารที่มีอยู่ในวัตถุดิบ เราต้องนำน้ำหนักวัตถุดิบมาคูณกับธาตุอาหารที่มีอยู่ในวัตถุดิบ จากนั้นหาร 100%ผลลัพธ์ที่ได้คือธาตุอาหารที่มีอยู่ในน้ำหนักของวัตถุดิบนั่นเองครับ
ค่ะพี่ หนูเข้าใจแล้วค่ะ หากท่านผู้ชมไม่เข้าใจ โปรดกดฟังหลาย ๆ ครั้งนะคะ
โอเค ตอนนี้เรามาเริ่มคำนวณสูตรปุ๋ยกันเลยครับ เรายกตัวอย่างสูตรปุ๋ย 15 15 15 เพื่อคำนวณเริ่มต้น เราจะต้องคำนวณจากวัตถุดิบ ที่นี่ธาตุอาหาร 2 อย่างด้วยกันคือแบบ 18 46 0 ครับ โดยนำธาตุอาหารฟอสฟอรัส 15%ที่เราต้องการมาคำนวณก่อน เรานำ 15 มาตั้ง คูณด้วยน้ำหนักที่ต้องผสม 100 กิโล เท่ากับ 1,500 เรานำไปหารกับธาตุอาหารที่มีอยู่ในวัตถุดิบ คือ 46%ผลลัพธ์ที่ได้ น้ำหนักวัตถุดิบที่ต้องนำไปผสมคือ 32.60 กิโล แต่เราจะต้องปัดขึ้นเพื่อน้ำหนักขาด และจะทำให้ธาตุอาหารที่มีอยู่ในวัตถุดิบขาดไปด้วย ฉะนั้นเราต้องเพิ่มเป็น 33 กิโล
หนูเข้าใจแล้วค่ะ เราจะต้องใช้แม่ปุ๋ย ดับ 18 46 0 จำนวน 33 กิโลใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ จากนั้นเราไปหาธาตุอาหารไนโตรเจนต่อ เริ่มต้นเราต้องนำน้ำหนักวัตถุดิบแดบ 33 กิโล เมื่อสักครู่มาคำนวณหาธาตุอาหารไนโตรเจนก่อนนะครับ โดยนำ 33 กิโล คูณกับธาตุอาหารไนโตรเจนที่มีอยู่ในวัตถุดิบนี้ คือ 18%เท่ากับ 594 จากนั้นนำไปหารต่อกับ 100%ผลลัพธ์ที่ได้คือธาตุอาหารไนโตรเจนที่มีอยู่ในวัตถุดิบนี้ 5.94%ดังนั้นหมายความว่าธาตุอาหารไนโตรเจน 15%ที่เราต้องการนั้น ยังขาดอีก 9.06%เพื่อให้ได้ธาตุอาหารไนโตรเจนมาเพิ่มให้ครบ 15%นั้น เราจะต้องนำ 9.06 มาตั้ง แล้วคูณกับจำนวนที่ต้องผสมคือ 100 กิโล เท่ากับ 906 จากนั้นหารต่อด้วยธาตุอาหารที่มีอยู่ในวัตถุดิบคือไนโตรเจน 46%ที่มีอยู่ในยูเรียนั่นเองครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือ น้ำหนักวัตถุดิบยูเรีย 19.69 กิโล แต่เราจำเป็นต้องปัดขึ้น 0.31 รวมน้ำหนักวัตถุดิบยูเรียที่เราต้องใช้คือ 20 กิโลครับ
โอ้โห สลับซับซ้อนเอาเรื่องเลยนะคะพี่ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูกับท่านผู้ชมจะกดดูหลาย ๆ รอบเพื่อทำความเข้าใจนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อได้เลยครับ เมื่อเราได้ธาตุอาหารไนโตรเจนจากยูเรียแล้ว และเราได้ธาตุอาหารฟอสฟอรัสจากแดบแล้ว เราจะต้องไปหาธาตุอาหารโพแทสเซียมต่อครับ
ธาตุอาหารโพแทสเซียม เรานำจากม็อบ 0060 ใช่ไหมคะพี่
ใช่แล้วครับ ตามที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนั่นแหละครับ เราต้องการธาตุอาหารโพแทสเซียมจำนวน 15% เราต้องนำ 15 มาตั้งคูณด้วยจำนวนที่เราต้องผสมคือ 100 เท่ากับ 1,500 เรานำไปหารกับธาตุอาหารที่มีอยู่ในวัตถุดิบ คือโพแทสเซียม 60%ผลลัพธ์ที่ได้คือจำนวนวัตถุดิบม็อบ 25 กิโลนั่นเองครับ
หนูเข้าใจแล้วค่ะ เราจะต้องปัดขึ้นเป็น 26 กิโลไหมคะ
ไม่ เราไม่จำเป็นต้องปัดขึ้นครับ เราปัดขึ้นเฉพาะตัวเลขที่น้ำหนักไม่ครบกิโลทำให้เราชั่งน้ำหนักยาก แต่ถ้าเป็นธาตุอาหารไนโตรเจน เราควรปัดขึ้นเพราะว่าธาตุอาหารไนโตรเจนระเหิดง่าย
หนูเข้าใจแล้วค่ะ ตอนนี้หนูสรุปได้ว่าเราต้องใช้วัตถุดิบยูเรีย 4600 จำนวน 20 กิโล ต้องใช้วัตถุดิบแดบ 18460 จำนวน 33 กิโล และต้องใช้วัตถุดิบม็อบ 25 กิโลใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ จากนั้นเรานำวัตถุดิบตามที่โซเฟียได้พูดเมื่อสักครู่นี้ รวมกันทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ 20 บวก 33 บวก 25 เท่ากับ 78 ค่ะ เมื่อต้นคลิปพี่บอกหนูว่าเราผสมครั้งละ 100 กิโล ดังนั้นเพื่อให้ครบ 100 กิโล หนูขอใช้สารเติมเต็มได้ไหมคะ
ถือว่าเก่งมากๆเลยครับ เราสามารถใช้ฟิลเลอร์ หรือใช้ดินตามที่ผมบอกเมื่อต้นคลิปได้เลยครับ เพื่อให้ครบ 100 กิโล ยังมีข้อสงสัยอีกไหมครับโซเฟีย และท่านผู้ชมสามารถสอบถามได้เลยครับ
ตอนนี้หนูเข้าใจแล้วค่ะ เอาไว้สอบถามคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณพี่ชัยวัฒน์มากๆเลยนะคะ ที่ยอมสละเวลาและให้ความรู้กับหนูและท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับ ขอบคุณครับ